แมนซิตี้คือทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดในช่วง สิบ ปีให้หลัง แต่ฤดูกาลล่าสุดไม่มีถ้วยติดมือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทีมครับ และเป๊ป กัวร์ดิโอลาก็ทำการลาออกจากตำแหน่ง และเป็นลุงนุครับที่เดินทางเข้ามาคุมแมนซิตี้กับระยะเวลา สิบ ปี และมีเป้าหมายคือการคว้าแชมป์ให้ได้ ยี่สิบห้า trophy รวมทุกรายการ และพาแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ให้ได้ สอง ครั้ง กับ squad นักเตะชุดนี้ที่เป๊ปทิ้งไว้ แต่ก็มีนักเตะหลายคนที่กำลังเข้าสู่ช่วงโรยลา อย่างกองกลางเนี่ยเบรนาโดซิลวาตอนนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีไปแล้ว กุนโดกันตอนนี้ก็อายุ สามสิบสี่ ปีไปแล้ว รวมถึงอากันจี้ที่อายุ สามสิบ ปี แต่ปีนี้แมนซิตี้ก็เสริมทัพมาเยอะพอสมควรแล้วนะ ก็เลยคิดว่าจะยังไม่เสริมทัพ และปีกขวาของทีมก็มีถึง ห้า คนเลยนะ ซึ่งผมจะปล่อยแม็กอาร์ตี้กับออสการ์บ๊อบออกจากทีมในสัญญายืมตัว ส่วนฟิลโฟเดนผมจะขยับเขาไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง แต่ต้องใช้เวลาฝึกซ้อมถึง สี่ร้อยสิบสอง สัปดาห์ เพื่อที่จะมาแทนตำแหน่งของเบนาโดซิลวา และปีแรกของเราผมจะต้องพาแมนซิตี้กลับมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ จบฤดูกาลแรกอย่างเป็นทางการครับ และแมนซิตี้กลับมาเป็นแชมป์ สามสิบแปด เกม ชนะ ยี่สิบเจ็ด เสมอ ห้า แพ้ไปถึง หก ครับ เอฟ เอ ครับ แชมป์เป็นของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ส่วนซิตี้ตกตั้งแต่รอบ สาม เสมอกับอาร์เซนอล สองต่อสอง แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ เฮ้ย เอาหน่อยดีไอ้เหี้ย คาราบาวครับ แชมป์เป็นของเชลซี ชนะอาร์เซนอล หนึ่งต่อศูนย์ ซิตี้เราตกรอบรองนะ แพ้อาร์เซนอล สองต่อหนึ่ง สกอร์รวม สามต่อสอง ส่วน Champions League ปีแรกของลุงนุกับแมนซิตี้จบอันดับ สาม นะ แปด เกมชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ไปแค่เกมเดียวมี สิบเจ็ด คะแนน มาต่อที่รอบ สิบหก เจอกับเซบีย่าและชนะด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง สกอร์รวม หกต่อหนึ่ง ไปต่อที่ quarter final เจอกับมิลานครับผม และชนะด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง สกอร์รวม สี่ต่อสอง ไปรอบรองเจอกับเฟเยนูร์ดก็เรียบร้อยสิครับ ชนะด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง สกอร์รวม ห้าต่อสี่ โอ้ย กูนึกว่าจะชิว และเข้ารอบชิงเจอกับปารีสและบอกเลยเกมนี้ไม่ง่ายแน่นอน เพราะปารีสมากับระบบ สี่สามสาม และนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงของเราที่จะใช้ในเกมนี้ และสกอร์ออกมาที่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ของแมนซิตี้ กูบอกเลย กูมาเพื่อแชมป์โปรเจกต์เนี่ย และดาวซัลโวของลีกปีนี้ครับ ก็เป็นเอลิงฮาแลนด์ สามสิบเอ็ด ประตูจาก สามสิบแปด เกม เข้ามาปีแรกเราก็พาแมนซิตี้กลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่า Champions League ได้เลยว่ะ ก็ถือว่าเป็นการประเดิมงานที่สวยนะ แต่อย่างหนึ่งคือองค์ประกอบของทีมมันดีอยู่แล้ว เราเข้ามาก็ใส่แท็กติกนิดหน่อย มันก็สมบูรณ์แล้วเว้ย แต่ถ้าเราต้องการถึงทริปเปิลแชมป์ squad แค่นี้มันไม่พอหรอก ทำให้ปีนี้ผมมีแผนจะเสริม สอง ตำแหน่ง คือแบ็คขวาและมิดฟิลด์ตัวกลาง กับงบประมาณ สอง ร้อยเจ็ดสิบแปด ล้าน และนี่คือ สอง แบ็คขวาที่เป็นตัวเลือกของเราครับ มาร์ติเนสในวัย ยี่สิบสาม ปีกับ overall แปดสิบสาม สตานิซิกแบ็คขวาในวัย ยี่สิบหก ปีกับ overall แปดสิบเอ็ด และดีลนี้ผมเข้ามาคุยเองครับ แล้วเป็นดีลที่น่าสนใจอีกหนึ่งดีลคือการเอามาติอุส นุนเนสแลกกับมาติเนสบวกเงินอีก ยี่สิบสี่ ล้าน จริงๆผมก็ไม่ติดนะ แต่ผมขอลดเงินเหลือแค่ ยี่สิบ ล้านได้ไหม เขาขอ ยี่สิบสามจุดห้า อ่ะ ยอมก็ได้ มันไม่ได้จำนวนเงินที่มากเกินไป และมาติเนสจะเข้ามาเติมเต็มพื้นที่ตรงนี้ได้อย่างแน่นอน เฟอร์มิน มิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบสาม ปีกับ overall แปดสิบสาม ลูคัส เบิร์กวาว มิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบ ปีกับ overall เจ็ดสิบเก้า และผมจบที่เฟอร์มินครับกับราคา หกสิบ ล้านตอนนี้ผมว่า สิบเอ็ด ตัวจริงกับสำรองมันโอเคแล้วนะ จะขาดก็แค่กองหน้าว่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองหากองหน้าสักหนึ่งคนดีกว่า โดมิน่ากองหน้าในวัย ยี่สิบ ปีกับ overall เจ็ดสิบห้า เข้ามาแล้วครับกองหน้าตัวสำรอง ไม่รู้ว่ามึงจะได้ลงเล่นกี่แมตช์แต่ถ้ามึงงอแงก็ย้ายออกไป และเรามี Community Shield กับไบรตันด้วยนะ ถ้วยคอมมูผมก็นับรวมใน ยี่สิบห้า trophy นะเว้ย และไบรตันมากับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วดูครับว่าจะจบยังไง แล้วเป็น สองต่อสอง แล้วชนะด้วยการดวลจุดโทษ โอ้ย กูเสียวแวบเลย ของเรายิงไม่เข้าหนึ่งคนนะ เป็นมามูส ส่วนของเขามีสองคน คือมัวนี่กับมินเต และเรามีซูเปอร์คัพต่อเลย ดวลกับเรอัลเบติส เกมนี้ผมมีขยับนักเตะนะ เอาเชอร์กีลงเล่นฝั่งขวา เฟอร์มินลงเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง แบ็กซ้ายใช้กาดิโอ และเซนเตอร์เป็นอากันจี้กับดีอาร์ต ดูซิจะจบยังไง แล้วเป็น สองต่อศูนย์ เราได้ประตูจากเฟอร์มินนาทีที่ สามสิบห้า และเอลิงบราวน์ฮาแลนด์นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ trophy ที่สี่มาแล้ว จบฤดูกาลที่สองครับ เรายังเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก สามสิบแปด เกมชนะ ยี่สิบหก เสมอ หก แพ้ไป หก มี แปดสิบสี่ คะแนน ส่วน เอฟ เอ ครับ แชมป์เป็นของอาร์เซนอลนะ ชนะเวสต์บรอม สามต่อหนึ่ง เราตกตั้งแต่รอบ สี่ เสมอกับเชสเตอร์ฟิลด์ สามต่อสาม แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ แมนซีนะ ส่วนคาราบาวครับ แชมป์เป็นของเรา ชนะเชลซี ศูนย์ต่อหนึ่ง ดับเบิลแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้รอบลีกเราจบอันดับที่สอง แปด เกมชนะ หก เสมอ ศูนย์ แพ้ไป สอง ครับ มี สิบแปด คะแนน เข้ารอบ สิบหก มาเจอกับสตุตการ์ดและชนะด้วยสกอร์ สามต่อสอง สกอร์รวม ห้าต่อสี่ ไปต่อที่ quarter final เจอกับบาร์เซโลนาแล้วแพ้ด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง ครับ สกอร์รวม หกต่อสอง ส่วนแชมป์เป็นแอตเลติโกมาดริดชนะอินเตอร์มิลาน สามต่อสอง และอย่างหนึ่งที่ผมเห็นในตอนนี้นะ คือในลีกเราแพ้ไปถึง หก ซึ่งสำหรับทีมแชมป์ผมว่ามันเยอะมาก ส่วนดาวซัลโวของลีกก็ยังเป็นเอริงเบลฮาแลนด์ครับ ปีนี้ยิงได้แค่ ยี่สิบเอ็ด ประตูจาก สามสิบแปด เกม และเอเดอร์ซอน ปีนี้ได้ลงสนามไปถึง หกสิบ เกมเลยว่ะ overall ขึ้นมาเป็น เก้าสิบ กับอายุ สามสิบสาม ปี เฟอร์มีนปีนี้ได้ลงสนามไป สามสิบสี่ เกม เป็นในลีก ยี่สิบสอง ก็ถือว่าโอเค มาฉลองแชมป์กันครับ ปีนี้ก็ยังได้ดับเบิลแชมป์เหมือนเดิมนะ แต่เป็นรายการในประเทศหมดเลย ไม่ง่ายนะเนี่ย กับเป้าหมายทริปเปิลแชมป์ถึง สอง ครั้งเนี่ย ฤดูกาลนี้เราได้งบประมาณมาถึง สอง ร้อยเก้าสิบแปด ล้าน จบปีนี้กุนโดกันเขาก็จะ retire แล้วด้วย แต่กองกลางของเราก็น่าจะไม่ได้เสริมนะ เพราะฟิลโฟเดนตอนนี้ขยับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางได้แล้ว และในปีนี้เราจะมีการเสริมทัพตำแหน่งแรกคือเซนเตอร์ฮาฟนะ ที่ผมจะเอาเข้ามาแทนกวาดิโอ และผมจะขยับกวาดิโอไปยืนเป็นแบ็กซ้ายครับ และนี่คือเซนเตอร์ฮาฟที่ผมอยากได้เพียงคนเดียวเลย วิลเลียมพาโชในวัย ยี่สิบหก ปีกับ overall แปดสิบเจ็ด กับราคา เก้าสิบเจ็ด ล้าน ดีลนี้ผมโดนไปร้อยล้านกลมๆเลยครับ และปาโชนี่แหละที่จะเข้ามาเติมเต็มเกมรับให้กับทีมเรา เป็นไง ดูดีขึ้นเยอะ และปีนี้เรามี commu กับอาร์เซนอลด้วยนะ อาร์เซนอลมากับระบบ สี่ สาม สาม แบบ holding ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงของเราก็เป็นชุดนี้ครับ ที่มีเข้ามาเสริมแค่หนึ่งตำแหน่ง ไปดูดิ จบยังไง แล้วเป็น สองต่อหนึ่ง ของอาร์เซนอล ถ้วยที่ เจ็ด ไม่มา ผมว่า squad มันก็ดีแล้วนะ ตัวสำรองนี่คือ rotation ได้เลยอะ โอ้ ทำงานงับนึงดิ อ่ะ ไหนๆ มาแล้ว งั้นทักทายพี่ๆเขาก่อนมา สวัสดีครับ ผมชื่ออาหลง อาหลงเด็กอ้วน ผมฝันร้าย ผมจะมาหาป๊าป๊า โอ้โห ดูดิ ทุกคน ไอ้เหี้ย ปกติพ่อทำงานหนูก็หลับไม่ใช่หรอ
A few minutes later.
จบฤดูกาลที่สาม แชมป์พรีเมียร์ลีกก็ยังเป็นของเรา สามสิบแปด เกม เก็บได้ แปดสิบหก คะแนน ชนะ ยี่สิบเจ็ด เสมอ ห้า แพ้ หก เอฟ เอ ครับ ปีนี้แชมป์เป็นของลิเวอร์พูลครับ ชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ หนึ่งต่อสอง ส่วนเราตกตั้งแต่รอบ สาม แพ้ลูตันทาวน์ ศูนย์ต่อหนึ่ง คาราบาวครับ แชมป์เป็นของอาร์เซนอลครับ ชนะยูไนเต็ด หนึ่งต่อสอง ซิตี้ปีนี้ตกรอบ quarter final แพ้คริสตัลพาเลซ หนึ่งต่อศูนย์ ส่วน Champions League ปีนี้ครับ รอบลีกจบอันดับที่ แปด แปด เกมชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง ครับ มี สิบหก คะแนนเข้ามารอบ สิบหก เจอกับดอร์ทมุนด์และชนะด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง สกอร์รวม สี่ต่อหนึ่ง ไปต่อที่ quarter final ดวลกับมาดริดและชนะด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสอง ครับ สกอร์รวม สี่ต่อห้า ไปต่อที่รอบรอง รอบนี้ดวลกับแอตมาดริดแชมป์เก่าครับผม แล้วชนะด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสอง สกอร์รวม สองต่อสี่ เข้าชิงกับฟิออร์ อย่างนี้ก็หวานสิครับ และฟิออร์มากับระบบ ห้า สาม สอง แบบ holding ส่วนของเราก็ไม่ธรรมดา squad ชุดนี้ชุดที่คว้าแชมป์ลีกมา สาม ปีติด แต่ผมจะมีขยับหนึ่งตำแหน่งครับ คือใช้ดอกูลงไปริมเส้นฝั่งซ้าย และเกมนี้จะจบยังไงครับ มาลุ้นกันแล้วเป็น หนึ่งต่อสาม ของแมนซิตี้ ตอนนี้มี แปด trophy แล้ว ดาวซัลโวของลีกปีนี้ก็เป็นฮาแลนด์นี่แหละ สามสิบสอง ประตูจาก สามสิบแปด เกม ดาวซัลโวของทีมก็ฮาแลนด์นี่แหละที่ สี่สิบแปด ประตูจาก ห้าสิบแปด เกม top assist เป็นโรดี้ครับผม สิบสอง assist จาก ห้าสิบเจ็ด เกม และเบร์นาโดซิลวา overall ลดลงมาเหลือ แปด สิบแปด รวมถึงจอห์นสโตนด้วยนะที่ overall ลดเหลือ แปดสิบ ส่วนกุนโดกันนี่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ปีนี้เขาจะ retire แล้ว และฟิลโฟเดนครับ overall ขึ้นมาเป็น เก้าสิบ มาฉลองแชมป์กันครับ และเป็นดับเบิลแชมป์ของฟุตบอลลีกและฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผ่านมา สี่ ฤดูกาลครับ เราเก็บแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง สาม ฤดูกาลติด ผมว่าเรามาเพิ่มความท้าทายกันสักหน่อยดีกว่า คือการเก็บให้ได้ ร้อย คะแนน และฤดูกาลนี้ครับ งบประมาณของเราได้มาถึง สามร้อยสิบสี่ ล้าน แต่ในปีนี้ผมก็มีเป้าหมายแค่ตำแหน่งเดียวว่ะ คือปีกซ้าย และผมจะถอยมามูสลงมาเป็นตัวสำรอง และแมนซิตี้ในยุคก่อนจะรุ่งเรือง เคยมีนักเตะหนึ่งคนในตำแหน่งปีกซ้าย ได้ย้ายมาร่วมทัพแมนซิตี้ คือโรบินโญ อดีตปีกซ้ายทีมชาติบราซิลและเรอัลมาดริดมันทำให้ผมอยากตามรอยการเสริมทัพแบบนั้นอีกสักครั้งหนึ่ง วินิซิอุสจูเนียร์ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกับ overall เก้าสิบสี่ และโรดิโก้ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเช่นกันครับกับ overall เก้าสิบเอ็ด เข้ามาแล้วครับ ปีกซ้ายคนใหม่ที่จะมายกระดับเกมรุกในฝั่งซ้ายให้กับเรา กับราคาสถิติสโมสรปีนี้เรามีคอมมูกับลิเวอร์ด้วยนะที่เป็นตัวจริงของลิเวอร์พูลครับมากับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบ wide ส่วนของเรามีการเปลี่ยนนักเตะถึง สาม ตำแหน่งมาดูกันเกมนี้จะจบยังไง และเป็น สี่ต่อสอง ของลิเวอร์ถ้วยที่ เก้า ยังไม่มา แต่ยังมีซุปเปอร์คัพที่จะเจอกับบาเยิร์นแต่เกมนี้ผมใช้ สิบเอ็ด ตัวจริงตัวหลัก และเกมจบที่ หนึ่งต่อศูนย์ เราได้ประตูโทนประตูเดียวจากฮาแลนด์นาทีที่ หก trophy ถ้วยที่ เก้า มาแล้ว แต่ต้องแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บของซาวินโยที่ต้องพักถึง สาม เดือน จบฤดูกาลที่ สี่ ก็ยังเป็นแชมป์ลีกครับ สามสิบแปด เกมเก็บได้ เก้าสิบสอง คะแนน ปีนี้แพ้แค่ สี่ เกม ขาดอีกแค่ แปด แต้มเองว่ะ เอฟ เอ ครับปีนี้แชมป์เป็นของลิเวอร์พูลชนะสเปอร์ ศูนย์ต่อสี่ ส่วนเราตกรอบ ห้า แพ้วิลล่า หนึ่งต่อสาม ส่วนคาราบาวครับแชมป์เป็นของเรา ชนะอาร์เซนอล สองต่อสี่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้รอบลีกครับเราจบอันดับที่ แปด นะ แปด เกม ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง ครับ มี สิบห้า คะแนน มาต่อที่รอบ สิบหก เจอกับเลเวอร์คูเซ่นและชนะด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง สกอร์รวม หกต่อสาม ไป quarter final รอบนี้เจอกับบาเยิร์นครับแล้วแพ้ ศูนย์ต่อหนึ่ง สกอร์รวม หนึ่งต่อสอง ตกตั้งแต่รอบนี้ส่วนแชมป์เป็นของปารีสเซงต์แชร์แมงเสมอกับบาร์ซ่า หนึ่งต่อหนึ่ง และชนะด้วยการดวลจุดโทษ ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นวินิซิอุสจูเนียร์ครับผม ยี่สิบสอง ประตูจาก สามสิบเจ็ด เกม และฮาแลนด์เป็นอันดับที่ สอง ส่วน top assist ก็เป็นวินิซิอุสนะที่ สิบสี่ แอสซิสต์จาก สามสิบเจ็ด เกม และเดี๋ยวจบฤดูกาลนี้จอห์นสโตนเขาจะ retire แล้วนะ และเจเรมี่ดูกูเขาต้องการย้ายทีมในสัญญายืมตัว เพราะปีนี้เขาได้ลงสนามไปแค่ สิบ เกมปีนี้ก็ยังฉลองดับเบิลแชมป์ครับ และเป็นรายการในประเทศทั้งสองถ้วย ฤดูกาลนี้เราได้งบประมาณมาถึง สองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้าน แต่ผมไม่มีแผนที่จะเสริมทัพว่ะ เพราะสำหรับผม สิบเอ็ด ตัวจริงมันโอเคแล้ว และสำรองผมก็ว่ามันหมุนเวียนกันได้ และดูกูก็จะย้ายไปร่วมทัพแอสตันวิลล่ากับสัญญายืมตัว สอง ปี คอมมูปีนี้เรายังเจอกับลิเวอร์นะเอาแก้มือกันหน่อย จากปีที่แล้วที่แพ้เข้ามา และ สิบเอ็ด ตัวจริงของเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับกับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนของเราปีนี้ขอใช้ชุดเต็มแล้วกัน และเกมจบที่ สองต่อสาม trophy ที่ สิบสอง มาแล้ว คือตอนเนี้ยแชมป์เล็กแชมป์น้อยต้องเอาให้หมดไม่อย่างนั้นนะ ยี่สิบห้า trophy ที่เราต้องการมันจะไม่ได้เว้ย จบฤดูกาลที่ ห้า ครับ แชมป์ลีก ห้า ปีติด โอ้โห สามสิบแปด เกม ชนะไป ยี่สิบห้า เสมอ สิบ แพ้แค่ สาม เก็บได้ แปดสิบห้า คะแนน ส่วน เอฟ เอ ครับปีนี้เราเป็นแชมป์ ชนะฟูลแลม สามต่อหนึ่ง หรือว่าทริปเปิลแชมป์จะมาปีนี้ ส่วนคาราบาวครับ แชมป์เป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนเราตกรอบรองนะ เสมอกับโคเวนทรีหนึ่งต่อหนึ่งครับ และสกอร์รวมแพ้ ห้าต่อสาม มาลุ้นกันครับ แชมป์สุดท้ายในปีนี้ ถ้าได้จะเป็นทริปเปิลแชมป์สมัยแรก รอบลีกเราจบอันดับที่ แปด อีกแล้วครับ แปด เกมชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง มี สิบหก คะแนน มารอบ สิบหก เจอกับลิว แล้วแพ้ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสอง สกอร์รวม สามต่อสาม แล้วชนะด้วยการดวลจุดโทษ มา quarter final เจอกับปารีสครับ แล้วแพ้ด้วยสกอร์ สองต่อสาม สกอร์รวม สามต่อสี่ ตก quarter มา สอง ปีแล้ว ส่วนแชมป์ก็เป็นปารีสชนะดอร์ทมุนด์ สองต่อศูนย์ ทริปเปิลแชมป์ยังไม่มา ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นเอลิงฮาแลนด์นะ ที่ ยี่สิบ ประตูจาก สามสิบเจ็ด เกม ส่วน top assist ก็ยังเป็นวินินะ ที่ สิบสอง แอสซิสต์จาก สามสิบแปด เกม และ clean sheet เอเดอร์ซอนติดมาอันดับที่ สี่ หรือว่าปีหน้าเราต้องหาประตูใหม่วะโรดี้ปีนี้ได้ลงสนามไปถึง หกสิบสอง เกม และ overall ลดลงมาเหลือ เก้าสิบเอ็ด รวมถึงเบเนโดซิลวาด้วยครับ ที่ลงสนามไป ยี่สิบสี่ เกม overall ลดมาเหลือ แปดสิบหก ผ่านมา ห้า ปีได้ฉลองแชมป์ทั้ง ห้า ปี แต่ก็ยังไม่ถึงทริปเปิลแชมป์สักทีฤดูกาลที่ หก นี้ผมมีแผนที่จะเสริม สองถึงสาม ตำแหน่ง ซึ่งเป้าหมายของเราคือผู้รักษาประตู เซนเตอร์ฮาล์ฟและมิดฟิลด์ตัวรับ แต่ต้องมาลุ้นกันว่างบ สามร้อยหกสิบ ล้าน เราจะได้สักกี่ดิว เชอร์คุกผู้รักษาประตูในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับ overall แปดสิบเก้า เพนเดอร์ผู้รักษาประตูในวัย ยี่สิบสี่ ปีกับ overall แปดสิบห้า และไมเออร์ผู้รักษาประตูในวัย ยี่สิบสาม ปีกับ overall เก้าสิบสอง ตัวนี้เป็นคนสำคัญของดอร์ทมุนด์ครับ และเขาไม่ยอมขายและดิวเราจบที่เชิฟชุกที่เราต้องเสียเงินถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน ที่แรกผมมาดูดอนดารูมาอยู่นะ แต่อายุเขา สามสิบเอ็ด ปีไปแล้ว และปีนี้เรามีคอมมูกับเชลซีด้วยนะ และเชลซีมากับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง และปีนี้ผมขอใส่แบบ full team แล้วกัน ดูซิจะจบยังไง เป็น สามต่อหนึ่ง ของเราครับผม ตำแหน่งต่อไปคือมิดฟิลด์ตัวรับครับ ที่ผมจะเอาเข้ามาเป็นสำรองโรดี้เพราะนิโก้กอนซาเลสตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด เขา overall แค่ แปดสิบสอง อเล็กซานดราปาโลวิกมิดฟิลด์ตัวรับในวัย ยี่สิบหก ปีกับ overall แปดสิบเจ็ด เวอร์มิเลนมิดฟิลด์ตัวรับในวัย ยี่สิบห้า ปีกับ overall แปดสิบเจ็ด และเราจบที่เวอร์มิเลนครับกับราคา เก้าสิบ ล้าน จบฤดูกาลที่ หก นี้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็ยังเป็นของเราครับ สามสิบแปด เกม ชนะ สามสิบเอ็ด เสมอ หก แพ้แค่เกมเดียวมี เก้าสิบเก้า คะแนนเฮ้ย เกือบได้ร้อย และแชมป์ เอฟ เอ คัพปีนี้เป็นของนิวคาสเซิลชนะอาร์เซนอล สามต่อหนึ่ง เราตกตั้งแต่รอบ สาม ครับ และแพ้อาร์เซนอล ศูนย์ต่อสอง แต่คาราบาวครับเป็นของเรา ชนะอาร์เซนอลได้ถึง หนึ่งต่อสี่ ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ รอบลีกเราจบอันดับที่ สี่ ว่ะ แปด เกมชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้แค่ หนึ่ง ครับ มี สิบเจ็ด คะแนน รอบ สิบหก เราเจอกับเลเวอร์คูเซ่นแล้วแพ้ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสอง สกอร์รวม สองต่อสี่ ตกตั้งแต่หัววัน และแชมป์เป็นของดอร์ทมุนด์ครับผม ชนะเรอัลมาดริด สองต่อศูนย์ ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะ ที่ สามสิบเอ็ด ประตูจาก สามสิบแปด เกม อันดับ สอง เป็นฮาแลนด์ ส่วน top assist ก็เป็นวินิซิอุสจูเนียร์ครับ สิบเอ็ด แอสซิสต์จาก สามสิบแปด เกมตามมาด้วยซาวินโย ปีนี้มี clean sheet ด้วยนะ และเป็นประตูคนใหม่ของเรา และเวอร์เมเลนเขาลงสนามไปถึง สี่สิบหก เกมเลยว่ะ ส่วนโรดี้ครับได้ลงแค่ ยี่สิบห้า เกม ทริปเปิลแชมป์มันยากจังวะ ปีนี้ได้ดับเบิลแชมป์เหมือนเดิม และดีนะ ที่ผมไม่ตั้งเป้าเก็บทุก trophy ที่ลงเล่น และปีนี้ครับเราต้องทำการเสริมทัพกันต่อ เพื่อตามล่าทริปเปิลแชมป์สองสมัย และเป้าหมายร้อยแต้มในพรีเมียร์ลีก ซึ่งในปีนี้ผมจะมีเสริมแค่ตำแหน่งเดียวนะ คือเซนเตอร์ฮาล์ฟกับงบประมาณถึง สามร้อยสิบเจ็ด ล้าน ผมอยากได้เซนเตอร์แบบราคาสัก สองร้อยเก้าสิบ หรือ สามร้อย ล้านไปเลยคาสเล็กเซนเตอร์ฮาล์ฟในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับ overall แปดสิบหก นิวของคาสเล็กทางฝั่งของฟอเรสต์เขาต้องการ sweep deal ว่ะ และเป็นเจเรมี่ดูกูที่เขาต้องการครับบวกเงินอีก สี่สิบ ล้าน อืม ดูกูเอาจริงๆ ผมไม่ได้ใช้งานเลยนะ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ดิ ไม่มีปัญหา มาแล้วครับคาสเล็กตัวนี้ราคา สี่สิบ ล้าน บวก sweep deal เจเรมี่ดูกู แต่คาสเล็กผมยังไม่ให้เขาเป็นตัวจริงนะ และในเมื่อเงินยังเหลือเยอะขนาดนี้ ผมจะเสริมอีกหนึ่งตำแหน่งเว้ย คือมิดฟิลด์ตัวกลางซากิเซียในวัย ยี่สิบสาม ปีกับ overall แปดสิบสี่ และไบรอันสตีเวนมิดฟิลด์ตัวกลางในวัย ยี่สิบ ปีกับ overall แปดสิบสอง และผมเลือกไม่ยากเลยครับ ยังไงก็ต้องเป็นสตีเวนและเราเสียเงินไปถึง เจ็ดสิบ ล้าน และปีนี้เราก็มี Community Shield กับนิวคาสเซิลด้วยนะ ซึ่งผมจะลองขยับปรับเปลี่ยนนักเตะสักหน่อยครับ ตัวกลางฝั่งซ้ายตรงไรเดอร์ ผมจะลองใช้เป็นเฟอร์มิน และเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวาเป็นกาสเล็ก รวมถึงมิดฟิลด์ตัวรับที่จะใช้เป็นเวอร์มิเลน มาดูกันว่าจะจบยังไงครับเกมนี้ แล้วเป็น ศูนย์ต่อสาม ของแมนซิตี้ จบฤดูกาลที่ เจ็ด ในลีกเรายังเป็นแชมป์ครับ ปีนี้เก็บได้แค่ แปดสิบสอง คะแนน แพ้ไปถึง สี่ และ เอฟ เอ ครับปีนี้แชมป์เป็นของเรา ชนะฟูแล่ม สามต่อศูนย์ ดับเบิลแชมป์แล้ว และในคาราบาวครับ แชมป์ก็เป็นของเรา ชนะนิวคาสเซิลหนึ่งต่อศูนย์ ทริปเปิลแชมป์สามถ้วยในประเทศ ไปลุ้นยูฟ่ากัน รอบลีกเราจบอันดับที่ หนึ่ง แปด เกมชนะ หก เสมอ สอง ไม่แพ้ใครมี ยี่สิบ คะแนน มารอบ สิบหก เจอกับปอร์โต้ครับ และชนะด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ สกอร์รวม ห้าต่อหนึ่ง ลุย quarter final เจอกับอินเตอร์มิลาน และชนะด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง สกอร์รวม ศูนย์ต่อห้า และไปรอบรองครับ ดวลกับเรอัลมาดริดแล้วชนะด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง สกอร์รวม ห้าต่อสาม เข้าชิงกับเชลซี และถ้าปีนี้เราสามารถคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ จะเป็นการคว้าแชมป์ทุก trophy ที่ลงเล่น กับ สิบเอ็ด ตัวจริงของเชลซีชุดนี้ครับ และ ห้า เกมล่าสุดเขาไม่ชนะใครเลย
<laughs> Yeah, boy.
และ สิบเอ็ด ตัวจริงของเราก็มีขยับ หนึ่ง ตำแหน่งครับ คือเซนเตอร์ฮาฟเราใช้เป็นคาสเล็กที่ overall ขึ้นมาถึง แปดสิบแปด ส่วนรูเบนดีอาร์ตตอนนี้ overall ลดลงมาเหลือ แปดสิบหก กับอายุ สามสิบห้า ปี มาลุ้นกันเกมนี้จะจบยังไงครับ และขอเป็น สองต่อหนึ่งของเรา ทริปเปิลแชมป์แรกมาแล้ว และเป็นแชมป์ทุกรายการที่ลงเล่น และดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นเอลิงฮาแลนด์ ยี่สิบเจ็ด ประตูจาก สามสิบแปด เกม ส่วน top assist ปีนี้เป็นฟิลโฟเดนครับ ที่ สิบสอง แอสซิสต์จาก สามสิบแปด เกม และสตีเวนที่เราเพิ่งดึงเข้ามาเขาได้ลงสนามไปถึง ยี่สิบเอ็ด เกมเลยนะ และ overall ก็ขึ้นมาเป็น แปดสิบหก ส่วนวินิซิอุสจูเนียร์ตอนนี้ overall เก้าสิบแปด และวิลเลียมพาโช overall ขึ้นเป็น เก้าสิบเอ็ด ครับผม มาร์ติเนส overall ก็ขึ้นเป็น เก้าสิบสอง นะ สุดท้ายเบนาโดซิลวา overall ลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบเก้า ครับ เอาว่ะ สุกงอมจัดๆ และยังเหลือเวลาอีกตั้ง สาม ฤดูกาลกับเป้าหมายของเรา ฤดูกาลที่ แปด นี้เราจะไม่มีการเสริมทัพนะ ถึงงบประมาณจะได้มาถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านก็ตาม เพราะนักเตะของเราทั้งตัวจริง ตัวสำรองและตัวอะไหล่มันโอเคหมดแล้วเว้ย ปีนี้เราจะมี Community Shield กับยูฟ่าซูเปอร์คัพด้วยนะ เริ่มที่คอมมูดวลกับลิเวอร์พูลและเกมนี้เราจะใช้ full team นี่มาดูครับ สิบเอ็ด ตัวจริงชุดหลักจะจบยังไง และเป็น สามต่อหนึ่ง ของเรา ซูเปอร์คัพเราเจอกับเอซีมิลาน แต่เกมนี้ผมจะมีขยับหนึ่งตำแหน่งนะ คือมิดฟิลด์ตัวกลางฝั่งซ้าย และมาดูครับว่าจะจบยังไง แล้วเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนที่จะชนะด้วยการดวลจุดโทษ เอาเว้ย ล้างอาถรรพ์กูสักที และในลีกปีนี้ครับ เราก็ยังเป็นแชมป์ สามสิบแปด เกม เราเก็บได้แค่ เจ็ดสิบเก้า คะแนน และ เอฟ เอ ครับแชมป์เป็นของนิวคาสเซิลชนะอิปสวิชทาวน์ศูนย์ต่อหนึ่ง ปีนี้เราตกรอบรองครับ แพ้นิวคาสเซิลสองต่อหนึ่ง คาราบาวครับ แชมป์เป็นของแอสตันวิลล่าว่ะ ส่วนเราไปตั้งแต่รอบ สาม เสมอบาร์นสลีย์หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ แชมเปี้ยนลีกปีนี้รอบลีกเราจบอันดับ สาม ว่ะ แปด เกมชนะ ห้า เสมอ สาม ไม่แพ้ใครมี สิบแปด คะแนน รอบ สิบหก เรามาดวลกับบาร์ซ่าครับ แล้วแพ้ด้วยสกอร์สองต่อสาม สกอร์รวม สองต่อห้า และแชมป์เป็นของปารีสครับ ชนะบาร์ซ่า สองต่อศูนย์ ดาวซัลโวของลีกก็ยังเหมือนเดิมครับ เอลิงฮาแลนด์ สิบเก้า ประตูจาก สามสิบเจ็ด เกม อันดับ สอง เป็นวินิซิอุส และฮาแลนด์ overall เขาก็ลดลงมา หนึ่ง นะ เป็น เก้าสิบสอง วินิซิอุสก็ overall ลดลงมาเหมือนกันครับผม ฤดูกาลที่ เก้า นี้เราได้งบประมาณมาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน พออยู่ทีมใหญ่ใช้คำว่าแค่ และปีนี้ผมก็มีแผนที่จะเสริมทัพเพียงแค่หนึ่งตำแหน่ง คือกองหน้าครับโรบินซีมอนกองหน้าในวัย ยี่สิบสาม ปีกับ overall แปดสิบสี่ และเขาก็มี play style ถึง หก อย่างเดี๋ยวนี้เราจบไปที่ สี่สิบ ล้าน ปีนี้มีคอมมูอีกแล้วครับ และเจอกับนิวคาสเซิลด้วย ที่เขามากับระบบ สี่ สาม สาม แบบ holding ส่วนของเราผมดันสตีเวนขึ้นมาเป็นตัวจริงครับ กับอายุแค่ ยี่สิบสอง ปีและ overall ขึ้นมาถึง แปดสิบเจ็ด มาดูกันจบยังไงครับเกมนี้แล้วเป็น สามต่อสอง ของแมนซิตี้ จบฤดูกาลที่ เก้า ครับ ปีนี้แชมป์ลีกก็ยังเป็นของเรา สามสิบแปด เกมเราเก็บได้ เก้าสิบ คะแนน ร้อยคะแนนมันยากจังวะ เอฟ เอ ครับปีนี้แชมป์เป็นของเรา ชนะเอเวอร์ตันหนึ่งต่อสาม ดับเบิลแชมป์เราเหลือทริปเปิลแชมป์อีกครั้งหนึ่งนี่หว่า แต่มาดูคาราบาวครับก่อน และแชมป์ก็เป็นของเราครับผม ชนะเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งต่อศูนย์ ไปลุ้นยูฟ่ากันและยูฟ่าปีนี้รอบลีกเราจบอันดับที่หนึ่ง แปด เกมชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ มี สิบเก้า คะแนนเท่ากับฟิออเรนติน่า มารอบ สิบหก เจอกับแอตแลนติกคัพและชนะด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ สกอร์รวม สี่ต่อหนึ่ง มาต่อที่รอบ quarter final เจอกับโรม่าครับ และชนะด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อหนึ่ง สกอร์รวม ศูนย์ต่อสี่ ไปดู semi-final เจอกับมาดริดครับ แล้วเสมอ สามต่อสาม สกอร์รวม สี่ต่อห้า เข้าชิงกับ เอ ซี มิลานทริปเปิลแชมป์สมัยที่สองต้องมาแล้วเว้ย รวมถึงแชมป์ทุกรายการที่ลงเล่นด้วย และมิลานก็ยังมากับระบบเดิมครับผม สาม สี่ สาม ส่วนของเรา สิบเอ็ด ตัวจริงมีการขยับนะ ไรเดอร์ต้องกลับมาเป็นตัวจริงครับ เพราะสตีเว่นมีอาการบาดเจ็บและต้องพักถึง แปด วัน มาลุ้นกันดีกว่า จบยังไงครับเกมนี้ แล้วเป็น สามต่อศูนย์ ของแมนซิตี้ทริปเปิลแชมป์สองครั้งทำได้ครับดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะ ที่ ยี่สิบสี่ ประตูจาก สามสิบแปด เกม top assist ก็เป็นวินิซิอุสนะ ที่ สิบ แอสซิสต์จาก สามสิบแปด เกม มันจะมีสักกี่ทีมมะที่สามารถคว้าแชมป์ได้ทุกรายการที่ลงเล่นภายในปีเดียว ก็เป็นแมนซิตี้ในมือลุงนุนี่แหละที่ทำได้ เข้าสู่ฤดูกาลที่ สิบ ครับ ฤดูกาลสุดท้ายกับงบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้าน และเราไม่มีแผนที่จะเสริมใครครับ เพราะอย่างที่เห็นกัน สิบเอ็ด ตัวจริงโคตรดี และตอนนี้เราเหลือแค่เป้าหมายเดียวที่ยังทำไม่ได้ คือ ร้อย คะแนน จบฤดูกาลที่ สิบ ครับ ฤดูกาลสุดท้าย ปีนี้เราก็ยังเป็นแชมป์เหมือนเดิมนะ สามสิบแปด เกมเก็บได้แค่ แปดสิบห้า คะแนน เอฟ เอ ครับ แชมป์เป็นของอาร์เซนอลนะ ชนะวูฟ สองต่อศูนย์ ส่วนเราตกตั้งแต่รอบ สี่ ครับ เสมอกับบริสตอลซิตี้ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ คาราบาวครับ แชมป์เป็นของเชลซีครับผม ชนะแมนยู หนึ่งต่อสอง เราตกรอบรองนะ ชนะแมนยู ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับ ก่อนที่จะเสมอกัน สองต่อสอง แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ ฝันร้ายสองถ้วยติด ถ้ายูฟ่าเป็นอย่างนี้อีกกูปวดหัวเลยนะเว้ย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเราจบอันดับที่หนึ่งนะ แปด เกมชนะ หก เสมอ สอง มี ยี่สิบ คะแนน เข้ามารอบ สิบหก เจอกับบาเยิร์นและชนะด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง สกอร์รวม สามต่อสอง ไปต่อที่ quarter final ครับ เจอกับโบโลญญาก่อนที่จะชนะด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ สกอร์รวม หกต่อหนึ่ง เข้ารอบรองดวลกับโมนาโก และชนะด้วยสกอร์ สองต่อสาม สกอร์รวมเป็น ห้าต่อสี่ ตกรอบรอง เอ้า อย่างน้อยก็ไม่แพ้จุดโทษแล้ววะ ส่วนแชมป์เป็นของโมนาโกครับผมชนะปารีส สองต่อหนึ่ง ดาวซัลโวของลีกปีนี้ไม่ใช่ฮาแลนด์และก็วินิซิอุสจูเนียร์ว่ะ และไหนๆนี่ก็เป็นปีสุดท้ายแล้วเราดูพัฒนาการนักเตะคนสำคัญของทีมกัน เริ่มจากฮาแลนด์ overall ลดเหลือ เก้าสิบ กับอายุ สามสิบสี่ ปี ซาวินโย overall แปดสิบเก้า กับอายุ สามสิบเอ็ด วินิซิอุสจูเนียร์ overall เหลือ เก้าสิบสี่ ครับกับอายุ สามสิบสี่ ปี ฟิลโฟเดน overall เก้าสิบสี่ กับอายุ สามสิบสี่ ส่วนนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในทีมนะเป็นผู้รักษาประตูอย่างเชอคุก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้าน ส่วนคนที่รับค่าเหนื่อยแพงที่สุดของทีมเราก็เป็นวินิซิอุสนะ ที่ล้านสองต่อสัปดาห์ และเป็นยังไงครับ สมการรอคอยไหมกับโปรเจกต์แมนซิตี้ ถ้าใครอยู่จนถึงตอนนี้นะ ผมขอคนละหนึ่งไลค์เลยครับ และถ้าใครยังไม่กด sub นะ ขอคนละหนึ่ง sub ครับผม เพื่อพาช่องเรามุ่งสู่ หนึ่งแสน sub อย่างที่ผมตั้งเป้าไว้ และเดี๋ยวปลายเดือนนี้ FC ยี่สิบหก ก็จะออกแล้ว เดี๋ยวโปรเจกต์ Player Mode เราก็จะกลับมาแล้วนะ และอีกอย่างผมไปนั่งดู gameplay ของภาค ยี่สิบหก ก็มีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจ